พามาชมสวนเงาะอีกแล้ว ต้นนี้เงาะโรงเรียน สุกเริ่มแดงแถแล้ว บดกพี่น้อง นี่ ไม่ค่อยดก ต้นนี้เงาะสีทองดก แต่ว่าลูกเล็กมาก อ้าวหักก็มี เนี่ย ลูกน้อยหน่อยต้นนี้ พูดนะ มันดกมันหักเลยพี่น้อง อ้อยยุ่ง ดูกิ่งนี้อย่างดก อย่างดกอย่างดก นู่น ล่มมามันหักกิ่งนี่เนี่ย คนงานกำลังเก็บตัดกบเก็บกบเก็บอยู่ คนงานเขามาจากอีสานค่ะพี่น้องมาจากศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน คนสั่งมาทุกปี กิ่งนี่ดกดกเนี่ย เงาะสีทองค่ะต้นนี้ เนี่ย มันจะหวานกรอบ ร่อนกรอบ สำหรับเงาะโรงเรียนมันจะเป็นหวาน หวานแบบคนละแบบอ่ะพี่น้อง ส่วนมากเนี่ยลูกโตๆยังสิ คัด ไปขายตะกร้า ราคาจักบาทบุ ยี่สิบสองบาทมั้ง ปีนี้เงาะราคาถูก ถูกทุกอย่างค่ะพี่น้องผลไม้ ส่วนเงาะโรงเรียนเพิ่นก็จะขายกับ ตลาดทรง มันก็เลยราคาแพงกว่าเพราะว่าเนื้อมันดีกว่า เดี๋ยวเรามาคอยรีวิวกินมะเงาะกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมกิ่งตีเตี้ย อันนี้ยังบ่สุกปานใด เนี่ย เพิ่นสั่งคนงานมาจากอีสานทุกปี เนี่ยช่อนี่ลูกใหญ่ เป็นที่ต้องการของตลาดคือลูกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย แดงสุกจัดแล้ว